เพลงท้ายเพราะเพลงโบทก็ไม่มีอะไรค่ะจับเป็น move จับทุกคนมายืนคู่คู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพลงท้ายก็จะมี pose
ใช่เพราะว่าผม เพิ่งขอตัวอัปเดต อาจจะไม่ตรงที่เขียน อ๋อเขามีเพลงปรับมาด้วยเนี่ยเขาฝากผมมา
อ๋อเพลงท้ายเหรอคะ
ใช่
งืมเดี๋ยวเราไปฟังด้วยนะ
โอเค
ได้ไปกันไปเจอกันที่ห้องแดนซ์ค่ะ
ครูหายไปเลยอ่ะ
เออสงสัยอีทข้าวข้างนอกแน่เลยอ่ะ
เออคนไปตามมา
อืมหอยสลบอยู่ตามทางเนี่ยแหละ
กลับหอหรือเปล่า
ไม่ไหวหรือไม่ก็ร่วงอยู่ตามตอนตอนทางเดิน ปึ๊บ
เดียวก็ได้
เดี๋ยวรังเกียจ
ไม่รังเกียจจะได้ไม่ต้องล้าง
ไปด้วย
นี่
อยู่ด้วย
อยู่ด้วยใช่ไหมครู
แม่ อยู่ด้วยกัน
เฮ้ยนิ้วกูอยู่นี่ป่ะ
อะไรนะ เอ้ยไม่ได้กินน่ะ ไม่เป็นไรเก็บไว้เดี๋ยวค่อยกินก็ได้ช่วง ไปค่ะ ออกไปรับเพื่อน
กระเป๋าอะอ๋อ
คุณบัวออกไปรับดอกไม้ป้าค่ะคุณเปารอแล้ว
เรียนเต้นด้วย
พี่เมย์
โดนอะไรครับ
จริงเหรอ เร็ว เร็วครูเปารอ
พี่แมคนอนนะ